สวัสดีครับพี่น้องผม มือนี้ก็พอกันสวยเติบอีกเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้ ว่ามันติดสี่โมงหรอวะ เขาไม้เก้าพี่น้อง ไม้พ่อ ชะโดแล้วครับ ชะโดสามตัว บ่ได้ยิงพี่น้องได้ยิงได้ยิงปลา ปลากาดำ มือนี้ก็เลยมาซ้ำ มันยิงพอท่านพี่น้องเมื่อ มันหลายตัวแล้วมันเลยเรียกเหมือนมันมาพร้อมกันสามตัวเนาะ เขาต้องมาหอดพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดงาใหม่มาใส่จังหน่อย เพิ่มอีก ไปพอกันทึ่งเลยพี่น้อง ขออนุญาตขึ้น มาพี่น้อง มือนี่มา สวยตะเวนมันสิไกลหัวแล้ว มันก็เลยบ่แกงดีปานใด ตอนตะเวนขึ้นใหม่ๆมันก็อยู่ทางนี้มันก็ซองเข้ามาใต้พุ่มสิเฮ็ดให้แกงจางบาง บัดนี้ตะเวนสิไกลแล้วก็เลยเป็น มนมนมองมอง มองมั่วหน่อยหนึ่ง บ่ชัด ปานใดแต่ว่าก็พอเห็น แกงจางปางอยู่ มันก็บ่คือ แดดส่องแล้วมันจังสิ จางปางจงโปง เมื่อนั้นปลาดู สามตัวบ่ยิงจักตัวพี่น้องเอ้ย เรียกอยู่ตัวอยู่น้ำกลนมัน ตัวใหญ่กว่าหมู่เนาะ ปลามันบ่ได้อยู่หม้องนี้นะเพราะว่าปลามันเป็นทางผ่านซื่อพี่น้องมันผ่านมา โผล่อยู่ใกล้ๆก็เห็นสอดมาจากไหนบ่ บัดที่ยิงมันก็อยู่ลึกเติบแต่อยู่ในกล้องคือยังมันอยู่ตื้นๆนะพี่น้อง เกือบสิได้ ซัดแล้ว ถ้ามันมีตัวเดียวมันคือสิได้ยิงอยู่นี่มันเป็นสามตัว ตัวน้ำกลนตัวใหญ่กว่าหมู่ สอดมาทางปีพี่น้องทางนี้ก็บ่ได้ยิงคือเอา บ่มีจังหวะ กำปังมาหัน หลอดมาหน่อยนึง มันก็เลย บ่ถนัดบ่ชัดเจน แนวปลาเขาบ่ได้หยุดหรอกปลาเขารวยเลย บัดได้ยิงได้ยิงปลากา เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพี่น้องมือนี้มันสิเห็นบ่ มันเป็นทางผ่านเขาซื่อครับ ติดตามมาครับ แฮม ทัดโผล่มาในกล้อง เปิดขึ้นนำเลยเนาะ โผล่มาจากไหนพี่น้องเอ้ย ของแล้ว ปื้อมันบ่เตียนบ่อย่างเลยพี่น้อง โผล่ขึ้นมาเลยเนาะ ของแล้วพี่น้องเฮ้ย เอาเอา ของอยู่หม้องเดียว ไปไปพุ่นละ ไปพุ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ย ว้าย เปิดกล้องขึ้นมันท่านช็อตยิงมาพุ่น พอเปิดขึ้น ยิงเลยเนาะ จะว่าขึ้นโพอยู่นี่เห็นคนบ่ขึ้นพี่น้อง รูรูลงไป หันหน้าให้คักกดเลยใส่เลยด้วยลงไปแล้วก็นำเลยด้วย มาตัวเดียวบัด เห็นแต่นกบัด จะผูกไว้ก่อนหรือมั้ง ถ้าลงในไม้แตกได้เด้พี่น้องเลย เสียเวลาเลยนะนี่ เอาไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผูกไว้ก่อน ลงมาได้หรอก นั่งต่อเบิ่งอีกก่อน ขันลงมันก็ไม้แตกมันก็ได้หนี ผูกไว้แถวนี้ละ มาพี่น้องมัน มาลุ้นต่อครับ ผูกไว้แล้วเรียบร้อยครับนี่ เกี่ยวไว้นี่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ล่ะ ยังอยู่นะ กูละบัดลงบ่ละจึงจะลงเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าลงไปเนี่ยไม้แตกแท้ เออขั้นมาตัวเดียวแบบนี้มันจังบ่ได้เรียกพี่น้องเอ้ย นี่ยิ่งปรับรถ หันมาหลายตัวมัน อดเรียกบ่ได้เด้ ต้องเรียกเบิ่งก่อน นี่ขึ้นภูมาเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจนลงครับ นี่ละมองเสียกเลาะๆนี่ ลงแล้วก็ใส่เลยแล้ว แต่ว่าขึ้นมาบ่ได้หันใจหรอก เพิ่นเห็นคนก่อนที่เพิ่นหันหน้าให้ครับก่อนจะเห็นคน เดี๋ยวมาลุ้นตัวใหม่เบิ่งอีกพี่น้อง ถือบ่ล่ะ <laughs> บ่ถือพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้แล้วรู้รู้ บ่ถือบ่ถือ มันมาเร็วบ่แต่แล้ว โอ้ยบ่โดดตัวน้อยๆพี่น้อง สองตัวพุ่นอ่ะ โอ้ย ฟ้าวหลายก็ได้ บ่ถือพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ป้า เอาไหมเอาไหมพี่น้อง โอ้ ปลายังไม่เร็วเท่านี้ สองตัวปลาดูประมาณโลกว่านี่พี่น้อง โอ้ สักขีดิน ยะ กำลังสิฮอด เสาเอ้ยฮอดต้นไม้ต้นนี้ใส่เลยเด้อ <laughs> ว่าถือเสย อืม เป็นไงวะ โอ้แสดงว่าหลอดข้างเลยพี่น้องกิน เอาไหมพี่น้องเลย <laughs> พวก สอดลูๆกดกล้องท่านมอเลย กำลังสิบังยิงเลย มันเร็วโพด ลอยจังได๋ลอยเร็วปานนั้นลูลูลูมัน ตัวหนึ่งน้ำกลนพี่น้องเลย โดนนะพี่น้องเลย คือคือซักขึ้นมาสิ เออ พุ่งขึ้นฟังเลยวะ โอ้โห นอกเลยพี่น้องเลย พุ่งขึ้นฟังเลย ว่าจะได้ลงนะพี่น้องไอ้บ้าเนี่ย ยิงสามเที่ยแล้วเนาะ ยิงสามเที่ยแล้วเที่ยหนึ่งบ่ถือ นอกเลยตัวนี้ ยิงน้ำกลนไหม ลอยไปทวีอูลูไปปุ่นกำลังจะไปกำน้ำกลนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจิดขึ้นมาฟังเสย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว มาใหม่คือลันกอกนั่น อย่าว่าเด้อ ลงผิดท่านี่ภาพกีฬามันมันเด้ ไปพี่น้องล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 งสิได้ลงไปเอาตัวนั้นพร้อม สองแต้มแล้วล่ะ ไปพ้อกันข้างล่างครับ ไปพี่น้อง สองหลอดเลย แต่ตัวที่แรกนี่จะได้ก็แข็งแท้ป่า แข็งแล้วล่ะป่านี่ ได้เกี่ยวไว้อยู่ครับนี่ ตัวนี้มันนอกเลยที่ตัวนี้ ยิ่งน้ำกลนไปถือหมองใดวะคือนอกเลย ห่วย เกี่ยวน้อยๆมันบ่แม่นตัวเอาเสียกอยู่พุ่นตัว เอาเอาเอาดิ้นเลยพี่น้อย เอามันจะได้ทิ่มรอดไว้นี่เพราะว่ามันจะ ออกมาทั้งพุ่น เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่ตัวขาดตัวที่แรกพี่น้องเอาไปก่อน จะได้เชือกก่อน นี่นอนอึ้งๆอยู่พี่น้องเลย สักกระซิวกันมาฮอดฟังพี่น้อง โดนหมองจังได ของงาไม่งาเดียวนี่ล่ะ โอ้เขียนเสียกัน เกี่ยวต่อนี่บ่ โอ้ยิงน้ำก้นก็ถือเป่าเลยตัวนี้ ลูกดอกอยู่ใส่บัด ลูกดอกซักขี้ดินอยู่หม่องไหนน้อยพี่น้องเลย ยิงทางนี้ออกทางนี้ ลูกดอกเกี่ยวแท้ๆ เกี่ยวอยู่ใส่ เพีย ลูกดอกเกี่ยวไหม โอ้ถือเป้าเลยตัวนี้ ยิงน้ำก้นไหม สอดออกสิบือ เอามือออกมือออกเชือกมือออก หมุนลุยๆยุ่นหลอด ลูกทะลุ ยิ่งได้นี่พี่น้องนี่ ยิ่งน้ำก้นแบบนี้ครับนี่ ฮะ เอาไว้เนาะ พูดเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยคือว่าสักกระซิวขึ้นมาคือตัวนั่นเลยวะ แม่ที่ได้รอดไม่ไปยังไงนี่ โอ้อ้อมออกมาทางนอกพี่น้องเอ้ย ออกซื้อหมองป่าเลยบ่บ่ได้ อยู่ใส่ระบาดออกมาแล้ว พี่ออกมองพี่พี่น้องเอ้ย ว้าย เชือกก็บ่ได้ถือมาเนาะถือมาได้ยังไง น้ำบ่ลึกดอก เพียงเหนือเอิกพอดี โอ้ยมาติดอยู่ปลายจ้ะเนาะ ใส่เนาะเชือกก็ต้องไปเล่งอีกสิ มันต้องอยู่ซื่อนี่เลยโอ้นี่ เลี้ยวเห็นตัวปลาพอดีพี่น้องเลย นี่ขาวๆนี่ นี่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  แข็งแท้บ่เหลือ เชือก เอาเศร้าบ่ถือบัด เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่ขาวๆนี่ บ่ได้มุดหรอก ของจะไหน เดี๋ยว กล้องจุ่มน้ำซะเด้อ แข็งแล้วพี่น้อง บ่แข็งจังไหน แต่โดนแล้วเนาะ โอ้ยบ่ใหญ่ทอตัวนั้นครับ โอ้เขาเป่าเต็มเต็ม แข็ง ยุ่งกับพ่อยุ่งบัดนี้โอ้ยยามเว้นยังมียุ่งอยู่ มึงเถอะ ปลดไปเลยแหละตัวนี้ ต้องปลดลูกออก ปลาไปพร้อม มันหลอดนี่บ่ได้เนาะ ไปย่างอ้อมนะคุณพี่น้อง ยาวเนี่ยเด้อคลิปนี้ ยาวก็จำเป็นละ <laughs> ไปบอกจะขึ้นเร็ว ดีตัวค่อยเปิดกล้องท่าน เนี่ย ไปมองเก้าพุ่นแล้ว เฮ้ย เล่นน้ำผู้เดียวเลยพี่น้องเฮ้ย แข็งเกดี ไปครับพ่อกันอยู่พุ่นเลยมันเงาโพด เออ สองแต้มพี่น้อง โอ้ยตัว นี่มันน้อยๆตัวนี้ ลูกกวางตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวนี้จะใหญ่อยู่นี่ มึงหลอดครับเนี่ย ท่านได้ปลดจากตัวอยู่ <laughs> ว่าเด็ด ใจขาดอยู่ตัวนี้ กำกำอยู่ <laughs> ใส่น้ำกรดเนาะ ตัวสองยิงบ่ถือพี่น้องเอ้ย สิหลุดสิซ้ำๆกันกับตัวนี้ล่ะ ตัวที่บ่ถือ บ่ตัวใหญ่ครับมาสองตัวริ้วๆมาเลยเนาะ มายามใดก็จะเปิดกล่องมาสั่นสักเดียวมันมาเร็ว ไปพี่น้องเดี๋ยว ขอห้อยปลาจะไปก่อน ห้อยแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งสั่งรวมเลย ปลาตัวนี้ก็สิ ตัวใหญ่ก็จะบ่เกิน สามโลดอกตัวน้อยก็จะประมาณบ่ฮอดสองโลดอกโลแปดโลเก้า ปี โอ้ สี่สี่กิโลหกพี่น้อง โอ้ยมือสั่นเติบอยู่เลย สี่โลหกสี่โลหก ปลาสองตัวสี่กิโลหก แสดงว่า ลืมแม่เมื่อกี้เราสิสั่งแต่ละตัวบัดห้อยแล้วกี่ขันออก แสดงว่าตัวใหญ่นี่ประมาณ สามโล เอ้าเมื่อกี้สี่กิโลหก ตัวนั้นก็สี่กิโลกลัวๆน้อยๆไป เท่าไรก็สั่งมาละ รถก็อยู่ใกล้นี่พี่น้องเมื่อนี่ขี่รถลุยมา เกือบฮอดมองครับ เสียงรถเขาเจ้ารถรถอีตุกครับ เขาเจ้าขนยูค่าอยู่นี่ ไปพี่น้อง จัดให้แล้วครับ ว่าสิมาเอา ก็มาเอาอีหลีครับแต่ว่าบ่ได้เบิดทุกตัว หลังจากที่ว่าไว้ที่คลิปที่แล้ว คลิปที่ยิ่ง ปลา ได้ปลานก โอ้ยได้ปลาเพียได้ปลาอีกำพี่น้องเอ้ย มาพอไว้ <laughs> มาสามตัววันนี้ได้สองกับมือนี่เห็นสามคือเอาเห็นสี่พุ่นอ่ะ ยิ่งมาถือตัวหนึ่ง ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอไหม ไปออกไปหารถ